สวัสดีทุกท่านด้วยนะ พบกับรายการไวเพลอร์ทีวีนะ พบกับ No Starve part ที่หกอะเฮ้อ part ที่หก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  ตอนนี้เชือกเชือก เชือกเอาอะไรมาทำวะ เราต้องเอาอะไรมาทำเชือกเนี่ย ตอนนี้เราจะทำเอาเชือกนะ เพื่อสร้างอันนี้นั่นเอง เฮ้ย โอเค ผมจำได้ว่ามันต้องหาอะไรวะ เอากำ แล้วมึงจะใช้นี่ขุดทำพระหอกอะไรเนี่ย อ๋อ นี่มาตัดไม้ก่อน เอากำ เราจะเก็บตัดตัดตัดก็ตัดวะ ตัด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  ได้มาแล้วอ่ะ โอ้โอ้อะไร อะไร กูจะเก็บของ ตัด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  อ่า ตรงนี้ก็สำคัญนะ เอาไว้ก่อกองไฟ สำคัญเหมือนกันนะ โอเคนะ เรา เรา เมื่อกี้เราจะไปหาอะไรนะ นี่ นี่ไง เจอแล้ว ยิ่งเจอยิ่งดีครับไอ้ตรงเนี้ย เรามีเชือก ต่อไปเราต้องหาหิน หินหรือเปล่า หินเรามีแล้วสงสัย เหลือแต่กิ่งไม้ เออ กิ่งไม้ดิ เอ๊ะ มันต้องใช้อะไรวะเนี่ย แล้วก็ไม่บอกกูเนี่ย ต้องเดินไปครับ เดินไปทางสว่าง นั่นไงบ้านเรา อ๋อ นี่ไงรู้ละ ขาดเชือกเหรอ เชือกมันใช้อะไรทำวะ ไอ้เหี้ย เราก็ไม่บอกเรานะ เฮ้ย เมื่อกี้เราได้เชือกมาแล้วไม่ใช่เหรอ ก็กูปลดล็อกเชือกไง อาวุธก็ อาวุธก็ได้แล้ว ต่อไปก็เชือกนะครับ เชือกรู้สึกว่าต้องใช้น่ะ ไอ้อะไรวะ หญ้า หญ้าเยอะๆทำนะฮะ หญ้า หญ้าหายไปไหน หญ้าไปกับตาแล้วเหรอ เออ โอ้โห เมื่อยจริง แค่ติดต่อกันหก part เนี่ย อันนี้ก็บ้านหมูอีกแล้วนะฮะ ต่อไปเราต้องหาหญ้าเยอะๆนะนะ หญ้านะ หญ้า หญ้าไปกับตาอยู่นะ เอ้ย เอ้ย อืม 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 เฮ้ย ไม่มีอะไรพูดเลยตอนนี้นะครับ ก็ต้องเดินต่อไปอะนะ หลานเอ้ย ไปหายามาให้ตาสิ ครับ อ้าว ย่าเป็นเมีย เอ่อ ย่ากับตาเอ้ย โอเค น้ำหมูน้อยนะ เดี๋ยวฉันจะให้ของกินนาย ไม่ต้องกลัว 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 เอาพิษแมงมุมไปแดกอ่ะ อืม นั่นแหละดีมากนะ มาเลย เดินตามฉันมานะ มันเป็นเพื่อนบ้านกันใช่ไหม กูต้องการให้มึงอ่ะ เออ นะ เออ เอ้ย พูดอะไรดีวะ เราต้องหาหญ้าก่อนนะครับ ได้แล้ว มาแทนอะไรดีครับ มันต้องมีของที่เราไม่ต้องการดิ สักอันหนึ่งก็ยังดีอ่ะ อันนี้ไง โอเค เราได้อาวุธแล้ว เย้ ต่อไปก็ โอ้โห แถวนี้แครอทเยอะเลยเว้ย เป็นบุญ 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 โอเคนะครับ อืม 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 ตามฉันมา นั่นแหละ ดีมาก ตามฉันมาเรื่อยๆเลย ไม้ ขาดไม้ ไม้เราก็เหลือน้อย ตัดไปเผื่อไว้ด้วยก็ดีนะ โอเค มันช่วยเราตีไม้ด้วย ตัด อ่ะ อ่ะ หิว หิว อ่ะ กำ ตอนนี้เราหิวมากเลยอะ แตก ไม่ได้ดูหลอดเลย กู กลับบ้านเร็ว กลับบ้านฉันก่อนนะ โอเค อยู่นู่นนะครับ บ้านเราก็อยู่ไกลพอสมควรน่ะ อะจึบ เออ อะจึบ เดินไปเรื่อยๆนะ ไม่ต้องห่วงนะ แถวนี้ไม่มีปีศาจอะไรหรอก ไม่ต้องกลัวนะ นั่นไง แม่งไอปีศาจนี่แม่งอยากถีบมากเลย ดูขา ดูหน้ามันแม่ง ไอมูตามเรามาไหมเนี่ย โอเคไม่ตามนะครับ ถ้ามัน ถ้า ถ้าเราพามไปที่ไกลๆเงี้ย แล้วเราปล่อยมันทิ้งไว้นานๆอ่ะ มันเป็นกลายเป็นปีศาจหมูเลยได้ ได้เลยนะเนี่ย ปีศาจหมูอ่ะ บ้านเราอยู่นู่นนะครับ รู้สึกว่าเราคงจะต้องย้ายบ้าน อ้าว คนทักสกายมาอีก แป๊บนะครับ แป๊บหนึ่งนะ ไม่ว่างจริงอ่ะ เอ้ย อ๋อ นั่นไงบ้านเรา เจ็ดเค อู้ ไม้มีเยอะเหมือนกันนี่เรา ต่อไปนะ เอานี่วาง รู้สึกว่าบ้านเราจะกากๆยังไงไม่รู้อะสงสัยต้องขยายมั้ง อืม ตอนนี้ใกล้ตอนกลางคืนเต็มทีแล้วครับ ต่อไปก็ย่างแครอท แครอท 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 โอเค โอ้ no เบื่อเบื่อเลย ชึบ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  เอาอะไรมาดีเนี่ย ตอนนี้ก็ตอนกลางคืนแล้วนะครับ อุ้ย คบเพลิง ใยแมงมุม เอ่อ เอาทำนี่ก่อนนะครับ สอง อันนี้เหลือเหลือหนึ่ง เหลือสี่ดิ เรามีอันหนึ่งอะ สอง เราก็มีครบหมดแล้วนี่ว่า โอเค สร้างได้แล้วโว้ย โว้ย ที่สุด เยี่ยม ปลดล็อกอาวุธทองนะ ก็รู้สึกว่า กล่องสมบัตินี่นะ เราควรทำกล่องสมบัติไว้นะ โอ้ เช้าแล้ว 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 อืม อะไรเนี่ย เครื่องวัดอุณหภูมิเหรอ แป๊บนะ โอเค ได้เรียบร้อยแล้ว โอเคครับ ขอจบ part ที่หก ไปเพียงแค่นี้ครับ บ๊ายบาย